สวัสดีครับ ห้องนี้เป็นห้องที่ผมซื้อมาใหม่นะครับเอาไว้ลงทุนปล่อยเช่านะครับ อยู่ในโครงการลุมพินีทาวน์ชิปรังสิตคลองหนึ่งอยู่ใกล้ๆห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ห้องนี้เป็นขนาด 21.5 ตารางเมตร เป็นห้องสตูดิโอนะครับ ภายในนี้ก็จะมีถ้าดูด้านนี้จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับ แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นระเบียงเอาไว้ตากเสื้อผ้าได้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ภายในห้องด้วยเลย ถ้าเป็นห้องแบบนี้นะครับ ทางโครงการก็จะคิดค่าเช่า สมมติเราปล่อยเช่าแบบนี้เลย คิดค่าเช่าอยู่ที่ 3,500 บาทต่อเดือนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีการติดตั้งเตียงนอนมีโซฟา มีตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะปล่อยเช่ากันอยู่ที่ 4,500 บาทต่อเดือนนะครับหรือถ้าเราอยากได้ค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นมีการลงเครื่องใช้ไฟฟ้า มีทีวี มีตู้เย็นไมโครเวฟ เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็แอร์ จะปล่อยเช่ากันอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทนะครับ หรือถ้าต้องการค่าเช่าเพิ่มขึ้นมีการติดตั้งเครื่องซักผ้านะครับ ก็จะมีค่าเช่าอยู่ที่ 5,500 บาทต่อเดือน หรือถ้าเรามีการตกแต่งห้องเพิ่มเติมนะครับ อาจจะได้ค่าเช่าที่สูงขึ้น อาจจะถึงประมาณสัก 5,800 ถึง 6,000 บาทต่อเดือนนะครับ ห้องเนี้ยผมตั้งใจจะตกแต่งแล้วก็จะปล่อยเช่าอยู่ที่ 5,800 บาทต่อเดือนนะครับ มีการลงเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าครบเลย และเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง สนใจความรู้เกี่ยวกับการลงทุนคอนโดปล่อยเช่านะครับ สามารถติดตามในช่องของเราได้นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะฝากเช่าซื้อขายคอนโดย่านรังสิตสามารถติดต่อทางเราได้ทาง LINE @ntc-agent ครับ